นี่ค่ะ น็อตฝาประตูนะคะ ไม่เคยโดนถอดนะ ถ้ารถโดนชนหนักมานะคะ ยังไงฝาประตูก็ต้องโดนถอดนะคะ แต่คันนี้ไม่มีถอดค่ะ นี่เลย ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ บอกแล้วว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าบิวให้ดูทุกส่วนเลยค่ะ นี่ค่ะ รับประกันความเดิมได้เลยนะคะ สตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันสดๆเลยนะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีไฟโชว์ไหม ขอปิดประตูแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ สตาร์ททีเดียวติดไม่มีไฟโชว์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับบิวรถสวยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิวมีรถคันนี้มานำเสนอค่ะ เป็น Toyota Revo เครื่อง 2004 ตัว E Prerunner เป็นตัวยกสูง 4 ประตูค่ะ ได้เกียร์ออโต้ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ พิเศษสำหรับคันนี้นะไมล์เพียงแค่ 88,000 โลเท่านั้นนะคะ แล้วรถเข้าศูนย์ทุกระยะเลย สามารถเช็คศูนย์ได้ตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยค่ะ ว่ารถเคยทำอะไรไปแล้วบ้าง มีชนหนักจมน้ำกับสีไหมนะคะ ใครที่สนใจวิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถภายในตัวรถ แล้วก็ตอนท้ายคลิปนะคะ จะเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูกันด้วย ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถดูคลิปวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo เครื่อง 2.4e Prerunner ค่ะ ได้ปี 2019 นะคะ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ และรถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยค่ะ เป็นรถปลดหน่วยงานจากธนาคารนะคะ รถขนเงินขนทองแน่นอนนะคะ ไม่ใช่รถขนอิฐขนปูนนะคะ สภาพดีมากใหม่มากทั้งภายในและภายนอกเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าได้เป็น multi-reflector ค่ะ ไฟสปอตไลท์มีมาให้ กระจังหน้าเป็น piano black ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ เหลี่ยมมุมชัดๆนะคะ ได้สี silver สีบรอนซ์เงินนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนค่ะ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยาง Bridgestone ไปเลยทั้ง 4 เส้นค่ะ และได้ยางปี 23 ด้วยนะคะ คุ้มๆกับลูกค้าไปเลยค่ะ ซุ้มล้อเดิมแน่นอน 100%นะคะ ไม่มีถอดน็อตเลยค่ะ เดิมๆแบบนี้เลยนะ เดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะ ไม่มีชนหนักแน่นอน บันไดมีมาให้พร้อมค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ ติดฟิล์มแล้วรอบคันมือจับเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยววิวพาไปดูภายในกันว่าจะสวยแค่ไหนนะ ไปดูภายในกันนะคะ ภายในนี่ใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าค่ะ ตัวหนังสือไม่มีเลือนเลยนะคะ ริ้วรอยการใช้งานนี่ไม่มีเลยนะ และนี่คือเลขไมล์ของเขานะคะ 89,400 กว่าโลเท่านั้นนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เชื่อมต่อวิทยุโทรศัพท์ได้มีแอร์แบ็กให้นะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ วิทยุเดิมแท้จากศูนย์แอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้ปรับโหมดการขับขี่ได้ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากศูนย์ไม่อมความร้อนและเบาะสภาพดีมากไม่มีขาดไม่มียับเลยค่ะ เดี๋ยวบิวจะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะ ใครที่สนใจอยู่ห้ามพลาดเลยนะ สตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันสดๆเลยนะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีไฟโชว์ไหม ขอปิดประตูแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ สตาร์ททีเดียวติดไม่มีไฟโชว์นะคะ แจ้งอุณหภูมิภายนอกด้วยนะ ไมล์เพียงแค่ 89,000 โล ไมล์แท้แน่นอนเช็คศูนย์ได้ค่ะ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลยนะคะ นี่ค่ะ วิทยุเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะ สามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
100 บาท
นี่ค่ะ
ทองคำแท่งขายออก
มัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้ได้นะ
เพื่อทำการลาดตระเวน 300 บาท
ช่วยประหยัดพลังงานและ save ค่าไฟได้สูงถึง 60%บอกลาบิลค่าไฟแพงตอบโจทย์ทุกความต้องการเย็น
นี่ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์อนาล็อกค่ะ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะคะ แอร์ก็เย็นนะคะ อุณหภูมิภายนอกนี่ 33 องศานะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ภายนอกอบอ้าวมาก นะคะ แต่ว่าแอร์ก็ทำงานได้ดีค่ะ แอร์ทำงานได้ดีนะคะ เย็นสบายค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ปรับโหมดการขับขี่ได้ค่ะ 2 โหมดนะคะ เป็น Eco Mode และ Power Mode ค่ะ นี่ให้ดูริ้วรอยการใช้งานนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ใหม่มากๆนะ เหมือนออกรถป้ายแดงเลยค่ะ แล้วก่อนปล่อยนะคะ บิวดูแลให้พี่นะ ไฟแอร์แบตเตอรี่ต้องใช้งานได้ค่ะ ช่วงล่างของเหลวบิวดูแลให้ทุกอย่าง ล้างขัดสีก่อนปล่อย เคลือบสีก่อนปล่อย บอกเลยว่าพี่ได้รถสวยรถดีแน่นอนนะคะ ไฟนะคะใช้งานได้ ทุกดวงค่ะ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้มีกระจกให้ด้วยนะคะ ฝั่งคนนั่ง คนขับไม่มีนะคะ นี่ค่ะ และเบาะไม่มีขาดไม่มียับนะคะ ตรงนี้ สามารถวางของได้อีกเยอะเลยนะคะ นี่ก็วางของได้นะคะ วางแก้วน้ำได้2แก้ว แล้วตรงนี้ก็วางของได้อีกค่ะ ตรงนี้มี power outlet มาให้นะคะ สำหรับวิทยุนะคะ เชื่อมต่อ USB และ AUX ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นาฬิกาดิจิตอลนะคะ ใครที่สนใจบิวบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคันนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ แล้วรถเข้าศูนย์ทุกระยะรับประกันได้เลยว่าพี่ได้รถสวยรถดีแน่นอน เดี๋ยวบิวจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวว่าด้านหลังนะคะ จะสวยแล้วก็สมบูรณ์แค่ไหนเนาะ เดี๋ยวก่อนไปดูด้านหลังนะคะ เรามาดูความเดิมของรถก่อน นี่ค่ะ น็อตฝาประตูนะคะ ไม่เคยโดนถอดนะ ถ้ารถโดนชนหนักมานะคะ ยังไงฝาประตูก็ต้องโดนถอดนะคะ แต่คันนี้ไม่มีถอดค่ะ นี่เลย ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ บอกแล้วว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าบิวให้ดูทุกส่วนเลยค่ะ นี่ค่ะ รับประกันความเดิมได้เลยนะคะ คันนี้เติมลมยางไนโตรเจนด้วยนะ เพิ่งเติมมานะคะ เดิมหมดค่ะ ทั้งคันนะคะ นี่กระบะหลังเม็ดอาร์คยังชัดเจนอยู่เลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนค่ะ และด้านในนะคะ สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ มีที่พักแขนให้ มีแอร์เย็นมาก มีที่พักแขนให้ที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ เบาะผ้าไม่มีขาดไม่มียับตรงนี้วางห้อยของได้4 กิโลเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ปูพรมกระดุมให้แล้วรอบคันนะคะ ภายในใหม่มากเบาะไม่มีขาดไม่มียับเหมือนไม่มีคนเคยนั่งมาก่อนนะคะ เบาะสภาพดีมาก ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ฝาประตู นี่ค่ะ สมบูรณ์สุดๆค่ะ ใครจะเอาก็รีบทักมานะคะ ไปดูตรงด้านท้ายกันนะคะ แม็กไลเนอร์นี่ไม่มีช้ำแน่นอน แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ ริ้วรอยการใช้งานไม่มีเลยนะคะ รอยขีดข่วนสักนิดนึงก็ไม่มีค่ะ มีที่ ล็อกให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สี่จุดเลยนะคะ อันนี้คือด้านท้ายของเขานะคะ เซ็นเซอร์มีให้2จุดนะ นี่ค่ะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ไมล์น้อยๆ เหลือแค่2คันแล้วนะคะ ติดจองซื้อสดไป2นะคะ จัดไฟแนนซ์ไปแล้ว2เหลือ2คันค่ะ คันนี้ไมล์ 89,000 อีกคันหนึ่งไมล์ 93,000 นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ไมล์น้อยๆ ไมล์ไม่เกินแสนรีบเลย แล้วรถเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสไมล์บิวก็มีให้อีก เดี๋ยวบิวจะรีวิวให้ดูกัน เดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะ รายละเอียดของห้องเครื่องกันนะ ว่ารถจะสวยแค่ไหน ห้องเครื่องจะเดิมแค่ไหนนะคะ ติดตามชมกันได้เลย ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ เริ่มมาจากน็อตตัวหน้านี่เลยนะ นี่ค่ะส่องไฟให้เลยค่ะ น็อตไม่มีไขนะคะถ้ารถโดนชนหน้ามายังไงน็อตตัวนี้ก็ต้องโดนถอดนะคะ ตามหลักความเป็นจริงนะ คานหน้าค่ะไม่มีโค้ดนะคะแล้วก็ไม่มีการไล่คานมาสีเดิมแท้จากศูนย์แน่นอน ไม่มีแบบว่าเงาเงาแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ตรงไหนกลมก็กลมเหมือนเดิมนะคะ ตรงไหนเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ ถ้ารถชนหนักมาไม่มีการที่จะ เคาะให้เหมือนเดิมแบบนี้ได้นะคะ เคาะได้แต่มันไม่100%แน่นอนค่ะนี่น็อตเดิมค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์ค่ะรถปี 2019น็อตก็ไม่มีไขค่ะ แผ่นป้ายมกค่ะ ร้อนมากนะคะตอนนี้ อากาศร้อนมากผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะใครที่อยากซื้อรถกับบิวนะดูคลิปบิวได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ นี่ค่ะ ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะว่าห้องเครื่องเดิมนะคะน็อตไม่มีไขรอยม้า QC โรงงานนะคะวิศวกรโรงงานยังอยู่ค่ะ น็อตทุกตัวนะคะ ส่องกันให้เห็นขนาดนี้เลยนะใครอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับบิวได้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ พี่ได้รถสวยรถดีแน่นอนจัดไฟแนนซ์ผ่านบิวมีบริการส่งให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ น็อตเดิมทุกจุดนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมค่ะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ คันนี้นะคะฝากระโปรงยังไม่เคยโดนถอดเลยนะแล้วก็ฝาเดิมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดิมทั้งสองฝั่งเลยนะให้ดูกันแบบละเอียดเลยนะ ใครที่อยากเป็นลูกค้าบิวนะคะก็ทักมาได้ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo เครื่อง 2.4 E Prerunner นะคะปี 2019 ไมล์แค่ 88,000 โลนะ บิวให้ราคาพี่เพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นนะคะจัดยอดเต็มฟรีดาวได้ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะและใครที่จองกับบิวทันโปรตอนนี้นะคะฟรีให้ทุกค่าดำเนินการค่าโอนเลยค่ะรับส่วนลด 10,000 บาทไปได้เลยและมีบัตร VIP ดูแล 24 ชั่วโมงให้นะคะทั่วประเทศไทยนาน 1 ปีนะลูกค้าจะไปรถดับรถเสียอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะไม่จำกัดเวลานะคะ บิวมีให้ดูแลกันไปเลยยาวๆ1ปีนะ ใครสนใจนะคะ รีบทักมาหาบิวได้ที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์ที่บิวทิ้งไว้อยู่ข้างล่างนี้นะ สามารถ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามส่งเอกสารให้บิวดูก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่เครดิตดีสามารถทักมาขอข้อมูลจากบิวได้นะคะสำหรับเงื่อนไขใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรนะ สามารถทักมาคุยกันได้ค่ะ แต่วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าบิวมีรถสวยๆบิวจะมานำเสนอให้พี่ดูกันอีก แต่ถ้าใครสนใจคันนี้รีบทักมาจองกับบิวได้เลยก่อนจะโดนจองไปนะคะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ